ฟังก่อน是什么？是什么？是什么的意思？今天是是什么日啊？วันเลวทรามแห่งชาติ หัวตะเทียน วันอะไรอ่ะ อ๋อหรือเปิ่นเหรอ หนานจิงเหรอ สงครามหนานจิงใช่ปะ สงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่น เสียงหวอ เสียงหวอดังมาก นี่เหรอ คัน โอเค อืม อืม ปะเชื่อเหอะ มันก็ฟังเสียง 还有人上课吗？如果有人上课，我不关灯。นี่ทุกคนเสียงหวอ ระลึกเหตุการณ์ที่หนานจิงนะครับ บ๊ายบายจะเจียน ทุกคนจะได้ยินเสียงไหมฮะ เสียงหวอ บ๊ายบาย หวอเหมือนหวอเตือนภัยอะทุกคน ได้ยินเสียงไหม ช่วงเวลานี้ก็จะมีเสียงหวอเหมือนกับว่าเตือนนะ ความทรงจำ อ่ากับความ เขาบอกว่าความเลวทรามหรือความระยำของคนญี่ปุ่นที่มาลุกล้ำแผ่นดินจีน ที่หนานจิงนะคะ เสียงหวอมาอีกแล้วทุกคน เตือนครั้งที่สอง จบละบ๊ายบาย เตือนครั้งที่สอง ตอนนี้คือช่วงเวลา สิบโมงนะคะ สิบแปด กันยาของทุกปี ทุกมหาวิทยาลัยทุกโรงเรียน ทุกสถานที่ไม่ว่าจะหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชน คือเขาจะมีเหมือนกับว่า เอ่อ ลำโพงท้องถิ่นเนาะ ก็เหมือนแบบตามหมู่บ้านอะไรเงี้ย เออ มีลำโพงของตามหมู่บ้านเทศบาล เขาก็จะมีเสียงหวอแบบเนี้ย เปิดลำโพง อันนี้คือหวอของในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เปิดเตือน เตือนใจ คนจีน ก็คิดว่าแบบทำไมถึง ทำไมคนจีนไม่ชอบคนญี่ปุ่น เนี่ย เพราะว่าปลูกฝังกันแบบนี้ทุกคน เออ คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีนเนาะว่า ว่าครั้งหนึ่งนะที่แบบมีต่างชาติเข้ามาแบบ ทำร้ายเนี่ยกดขี่ยึดแผ่นดินหรือว่าทำร้ายผู้หญิงคือเหตุการณ์อะถ้าย้อนดูตามแบบประวัติศาสตร์อะไรสมัยก่อนนะคือ มันโหดร้ายจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้แบบเข้าข้างจีนหรืออะไรเราก็ชอบญี่ปุ่นเพราะเราก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะเราก็เป็นกลางเราก็มองในมุมมองเฮ้ยอ้าวหวัดดี
สวัสดีมีสอบไหม
ฉันจะไม่อยู่แล้ววัวกำลังไพสผินว่าอันนี้เป็นเสียงหวอที่แบบระลึกอ่ะเราดูถึงเหตุการณ์ที่หนานจริงแล้วก็บอกว่าว่าว่าทำไมทำไมคนจีนกับคนแบบไม่ชอบคนญี่ปุ่นเพราะว่านี่เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ด้วยแล้วก็มีความปลูกฝังอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกๆปีให้เตือนใจให้ย้ำคิดอะไรอย่างงี้
อ้าว อ่า อ๋อ ญี่ปุ่นกลุ่มที่เขามาทำร้ายประชาชนจีนในสมัยนั้นเขาไม่ยอมรับความผิดของเขาเขาก็เลย สั่งเกลียดคนกลุ่มนั้นไม่ใช่คนญี่ปุ่นทั้งหมด
ทำทำทำเออพวกทหารไม่คือบอกว่าดูที่เขาอะเอาผู้หญิงไปกระทำชำเราที่ไม่ดี
เออ เออ ใช่ใช่
มันมันโหดมากเลยอะบอกก็ไม่ชอบในกลุ่มกลุ่มนั้นพวกทหารน่ะ
อ่า ใช่แล้วแล้วเขาไม่ยอมรับความผิดไงไม่ยอมรับมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของเขาและแล้วแล้วเขาก็ลบออกแล้วรุ่นหลังๆคนญี่ปุ่นเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย
อืม อ๋อ
ใช่อันนี้คือตอนสมัยหัวไปเรียนแล้วที่อาจารย์ญี่ปุ่นเขาเล่าให้ฟังวันนี้เฉพาะช่วงนี้แหละเวลานี้แหละ
ปรับ โอ้ย
ก็ปีนี่เอาไปแปลเลย
เลิศ
เนาะ
ได้ขอบคุณค่ะ
อืม ยินดีค่ะ
ดีจังฉันเจออาจารย์คนจีนเฮ้
<laughs> จารย์คนจีน
ผู้ที่รู้ประวัติศาสตร์จริงของแท้
ชัวร์
นะ
<laughs> อ่ะคอปปี้ให้แล้ว
เสียหนีค่ะ
ยินดีค่ะ
บอกครั้งที่สามนะ เตือนรอบที่สามเดี๋ยวต้องกลับไปอ่าน แล้วไปแปลให้ฟังนะคะว่า ความหมายแต่ละหวอเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยคืออะไร
ตอนนี้กลับมาที่หอพักนะคะ ก็ได้อ่านข้อความที่เมื่อสักครู่อาจารย์คนจีนได้ส่งมาเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะ จะเกิดขึ้นทุกวันที่ สิบแปด กันยายนของทุกปีนะคะ ช่วง สิบโมงตรงถึง สิบโมงสิบห้า ในระหว่าง สิบห้า นาทีนี้จะมีเสียงหวออยู่ สาม ครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นระหว่าง สิบโมงตรงถึง สิบโมงสามนาที ในระหว่าง สิบโมงตรงถึง สิบโมงสามนาทีเนี่ยคือ สาม นาทีเนี่ยเขาจะมีสัญญาณดังขึ้น สามสิบหก วินาที แล้วก็หยุด ยี่สิบสี่ วินาที ทำซ้ำสามครั้งนะคะ ในช่วง สาม นาทีนี้นะวอแบบยาว แล้วก็หยุด ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็ทำต่ออีก สามสิบหก วิ แล้วก็หยุด ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็ทำนะทำอย่างเงี้ยสามครั้งเขาบอกว่าในการหวอหวอครั้งแรกเนี่ยคือแจ้งเตือนให้เตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ คือเด็กจีนที่เฟิร์นสังเกตนะคะ ทุกมหาวิทยาลัยเขาจะมีวิชาการทหาร ทุกคนต้องเรียนนะคะ เหมือนคล้ายๆเหมือนรอดอที่จีนเขามีมปลายแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเขาก็ต้องเรียนนะปีหนึ่งปีสองก็ต้องเรียนนะเหมือนฝึกยิงปืนทุกคนอะรู้จักปืนยาวทุกคน รู้จักการต่อสู้การรบ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย พวกเขาสามารถป้องกันตัวได้ เพราะว่าเขาได้เรียนมา การจับปืน การใช้ปืน การใส่ลูกกระสุน การหลบภัย การแบบว่าแบบเอาตัวรอดนะจากภัยต่างๆนะคะ อันนี้คือสัญญาณเตือนครั้งที่หนึ่ง ต่อมาสัญญาณเตือนครั้งที่สองนะภัยทางอากาศหวอเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะนะหลังจากช่วงเวลา สิบโมงถึง สิบโมงสามนาทีอ่ะพอหยุดไปปุ๊บ ก็จะหยุดเอาไว้ สาม นาที แล้วก็เริ่มหวอครั้งที่สองใหม่ช่วงเวลา สิบโมงหกนาทีจนถึง สิบโมงเก้านาที สามนาทีนะคะ สัญญาณเตือนดัง หก วิ แล้วก็หยุดหกวินาที หวอครั้งที่สองคือวอแล้วก็หยุดแล้วก็วออย่างเงี้ยของครั้งที่สองนะคะทำอย่างนี้ซ้ำๆสิบห้าครั้ง ความหมายอันนี้ก็คือเพื่อแจ้งให้เข้าหลบภัยหลบภัยหลุมหลบภัยหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอหยุดปุ๊บนะสิบโมงหกนาทีถึงเก้านาทีใช่ไหมแล้วก็หยุดสามนาที แล้วต่อหวอครั้งที่สามนะช่วงเวลาสิบโมงสิบสองนาทีจนถึงสิบโมงสิบห้านาทีนะอันนี้ก็คือสาม สามนาทีเหมือนกันนะในสัญญาณครั้งนี้นะจะดังยาวนานมากสามนาทีนะคะเพื่อแจ้งเตือนให้ว่าภัยคุกคามหรือภัยอะไรเนี่ยหยุดแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าโอเคเหมือนศึกมันสงบแล้วหวอยาวไปเลยสามนาที ข้อความที่เมื่อสักครู่อาจารย์คนจีนเขาส่งมานะความหมายของเอ่อสามหวอเนี่ยคืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็รู้ความหมายกันแล้วนะคะสามหวอคืออะไรก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะคลิปของเฟิร์นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย